ต้มเส้นข้าวปุ้นจ้า มันนี่วันอาทิตย์เนาะ ไม่เฮ็ดน้ำยาปลาเนาะ เอารสจัดๆเลยจ้ะ น้ำยาป่าไอ้ช่อน ต้มเส้นไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวน้ำยาเฮ็ดทีหลัง โอเคจ้ะ น้ำยาป่า คนบุรีรัมย์เนาะ ข่าใส่เข้าไป กระชายใส่เข้าไปจ้ะ กินบ่คือไผ่ดอกเด้อ แต่รับรอง อร่อยจริง แต่ส่วนใบมะกรูดนะเนาะ ก็จะใส่ทีหลัง ใส่เข้าไปเลย พริกโอ้ยเสบเอาหอนมือแล้วบัดนี้ ก่อนสิใส่พริกของพวกนี้ก็สร้างเด้อ ล้างน้ำก่อนเด้อจ้ะ พริกลง พริกลงจ้ะ กระเทียมก็สิบ่อยากทุบแล้วเด้อจ้ะ ตอนนี้แขกบ่ได้รับเชิญ มันเข้ามาแล้วเพราะมันได้กินปลาแดก โอเค นี่ปลาแดกขวด รับรองที่เฮ็ดเอาไว้เนี่ย ปลาร้าของเราเองจ้ะ เอามันเต็มที่เลย โอ้ย กลิ่น <laughs> แล้วผู้ใดเข้าห้องเพลงน้อมผักกระแยง ผู้ใดนอกแกงหน่อไม้อันนี้โอ้ยเฮ็ดอ่า <laughs> น้ำยา ปลาแดกมันอบอวนหวนกลุ่มจะได้ ห้องในบ้านในเฮียนดีแหละแล้วก็แล้วก็ต้องไล่ตีแมงวันได้บัดนี้แขกบ่ได้รับเชิญเต็มเอ็ดเล็ดเลยบัดนี้โอ้ยสิสต็อปก่อนเนาะ <laughs> ตอนนี้สิเอา ไอ้ช่อนลงนะ แต่ว่าสิเป็น น้ำยาปลาน้ำใสเลยจ้ะ ใสแล้วเผ็ดแม่มันเต็มที่ดีแหละ เมื่อวานเฮ็ดเอาไว้แล้ว ล้างไว้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วมาซิมเบิ่งแล้วเอ้ามันคือเผ็ดแห้งแต่ว่าสิกินได้บ่น้องานนี่ พี่วัดน้ำยาปลาช่อนกับ ปลาช่อนจริงๆนะจ๊ะ ขายเลยปะเนี่ย เฮาก็สิใส่ปลาป่นลงไปเด้อเด้อปลาเป็นปลาฉลากจ้ะที่เอามาจากเมืองไทยเด้อนี่จ้ะ ใส่เข้าไป สองช้อน โอเคพ่อจ้ะ แต่เรื่องเติมเรื่องปรุงน่ะ เอาไว้ทีหลัง มักกินแบบใดก็ ปรุงเอานั่นเอาเพราะว่าของพวกที่เฮ็ดมันบ่มีขีดจำกัดหรอกจ้ะ ก็คิดว่าได้แล้วล่ะจ้ะ ปลาที่เฮาใส่ไปก็ไอ้ช่อน นี่ เป็นมะกรูดสดใส่เข้าไปต้นหอมเรียบร้อยจ้ะ น้ำยาประมาณนี้แหละจ้ะมันจังสิแซ่บถ้าเฮ็ดหลายมันก็บ่แซ่บ แล้วก็สิเอาไปทิ้งซื่อๆชิมก่อน โอ้ยเนาะ อืม เรื่องปลาแดก ยอมรับเลยอร่อยจริงจ้ะ แซ่บไปดีนะจ้ะ โอเคจ้ะทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดแล้วล่ะ น้ำยา ปลาแดกเนาะยาป่า ใส่ใส่ไอ้ช่อนตัวอีเลิงเลยนี่นี่ ก็มีข้าวปุ้นแล้วก็มีผักจ้ะก็ประมาณนี้แหละจ้ะ โอ้ย วันนี้วันอาทิตย์น้ำจ้ะ กะจังไดกะ อร่อยอร่อยด้วยกันเด้อจ้ะแซ่บๆน้ำกันจ้ะ ขอให้ทุกคนเด้อ สิ้นเดือนนี่สิบห้ากรกฎาคมนี่ให้ร่ำให้รวยกันเด้อจ้าสวัสดีจ้ะ